สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ SUV รถครอบครัวมาแล้วครับ กับ Honda CRV Gen สอง นะครับ คันนี้ปี สองพันสอง สองจุดศูนย์ ออโต้นะครับ รถอยู่ในสภาพที่สวยมากๆนะครับ ใครกำลังหารถครอบครัวนะครับ ตัวนี้เปิดราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ติดแก๊ส LPG ถังโดนัทนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ แถวคลองสามวานะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวา มีนบุรีกรุงเทพนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ Honda CRV ติดแก๊ส LPG สองจุดศูนย์ นะครับ ระบบสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถสวยสมบูรณ์สีสันเงาฉ่ำขัดเคลือบมาให้เรียบร้อยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ระบบแก๊สใช้งานได้ปกตินะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ราคานี้นะครับ สุดยอดเลยครับ นานๆจะได้เจอกับรถสวยๆ สภาพดีๆ ราคาน่าจับจองนะครับ ใครกำลังหารถครอบครัวนะครับ กับราคาหลักหมื่นนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ Honda CRV ใช้กันได้ยาวๆแน่นอนครับ อะไหล่เยอะครับ รถภายในก็สวยสวยมากๆนะครับ กว้างขวางนะครับ สายปิกนิกค้าขายท่องเที่ยวครอบครัวจัดไปเลยครับ จัดไปเลยครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ซื้อไปรับส่งลูกๆได้เลยครับ หรือจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้จ่ายตลาดก็ยังได้นะครับ กับราคาหลักหมื่นนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ การซ่อมบำรุงดูแลก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เป็นรถของ Honda นะครับ อะไหล่หาได้สบายๆ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานนะครับ ซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ เอกสารครบนะครับ ติดแก๊สระบบหัวฉีดนะครับ ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับ ดูถังนะครับ เนียนๆนะครับ ใส่มาเนียนๆครับ ใครเข้าใจสนใจนะครับ จัดไปครับ โต๊ะปิกนิกก็ยังอยู่นะครับ โดยรวมบอกเลยครับว่าอยากให้สมาชิกที่กำลังหารถหลักหมื่นนะครับ ราคาหลักหมื่นได้สภาพนี้คันนี้ไปหาไม่ได้อีกแล้วครับ สวยสภาพงามไปให้ไปเลยครับ เกณฑ์หนึ่งในร้อยด้วยสภาพด้วยราคาที่เปิดมานะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สมาชิกท่านใดกำลังหารถใช้งานนะครับ ฝากไว้พิจารณาแบบเน้นๆเลยนะครับ ตัวนี้สภาพราคาสวยจริงครับ ดูแลมาดี เก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีนะ